สอนหนูเรื่องประเพณี
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกคนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของการเริ่มต้นทำงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมขอให้ทุกท่านได้ทำงานแล้วก็เรียนหนังสือกันอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ร่วมกันทำสิ่งดีๆในปีนี้เพื่อประเทศชาติของเรา สำหรับช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานั้นต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยงานทั้งพลเรือนตำรวจทหารและอาสาสมัครที่ได้ช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนในการเดินทางสัญจรไปมา ทำให้สถิติอุบัติเหตุลดลงได้จำนวนหนึ่ง อย่างไรก็ตามก็ขอให้หน่วยงานได้นำไปวิเคราะห์ถึงสาเหตุหรือข้อบกพร่องต่างๆเพื่อจะได้แก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น สำหรับวันหยุดเทศกาลในห่วงต่อไปนะครับ ในวันนี้ผมอยากจะเรียนว่าสิ่งที่คสช.และรัฐบาลทำอยู่ในขณะนี้นั้นไม่ต้องการสร้างความขัดแย้งหรือสร้างปัญหาใหม่ให้เกิดขึ้นมาอีกเราพยายามที่จะให้หน่วยงานปกติซึ่งมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใส เพื่อพลิกฟื้นความเชื่อมั่นต่อสาธารณชนกลับมาวันนี้ประเทศไทยไม่ได้มีเฉพาะผู้ขัดแย้งผู้เห็นต่างแต่ก็จะมีคนไทยอีกหลายล้านคนที่ต้องการความสงบสุขต้องการให้มีการพัฒนาประเทศไปในทิศทางที่ควรจะเป็นดังนั้นการทำงานของรัฐบาลและคสช.จึงมุ่งเน้นที่จะลดความขัดแย้งและเดินหน้าประเทศไทยไปพร้อมๆกันด้วย กฎหมายไม่ใช่ความยุติธรรมแต่เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการอำนวยความยุติธรรมให้ความเป็นธรรมกับทุกพวกทุกฝ่ายซึ่งคงต้องเริ่มจากการนำตนเองจากการที่ถูกกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นผิดหรือถูก เข้ามาต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมด้วยหลักฐานข้อเท็จจริงไม่ใช่ไม่ยอมเข้าสู่กระบวนการและทำลายความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมและกฎหมายที่มีอยู่ ใครที่เข้ามาก็ย่อมได้รับความเป็นธรรมอย่างชัดเจนถูกผิดก็ว่าไปตามหลักสากลตามข้อกฎหมายนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ก่อนส่วนผลจะออกมาอย่างไรนั้นก็ยังสามารถต่อสู้ในวิธีทางตามปกติได้โดยไม่จำเป็นจะต้องปลุกระดมมวลชนซึ่งไม่รู้ข้อเท็จจริงมากนักเพราะไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดร่วมด้วยต้องมาเสียเวลาเสียเลือดเนื้อต้องกระทำผิดกฎหมายไปด้วยด้วยการอาศัยความเชื่อมั่นและศรัทธาแต่เพียงอย่างเดียว การชี้ผิดชี้ถูกโดยคสช.หรือใช้อำนาจพิเศษนั้นอาจจะดูง่ายหรือเร็วทันใจแต่ต้องคำนึงถึงผลกระทบในภายภาคหน้าด้วยนะครับว่าเราจะอยู่กันอย่างไรหากไม่มีเครื่องมือพิเศษไม่มีคสช.แล้ว จะทำให้เราอยู่ร่วมกันยากในอนาคตนะครับ สำหรับการทำงานของรัฐบาลในปัจจุบันก็ได้เปิดโอกาสให้มีทั้งสนช สปช มาร่วมในการปฏิบัติงานด้วยถึงแม้ว่าจะมองว่าอาจจะไม่ทั่วถึงทุกกลุ่มทุกฝ่ายมากนักหรือไม่ได้มาจากการเลือกตั้งหรือมาจากโดยวิธีการปกติแต่ก็คล้ายกับการที่มีสสหรือสวอยู่แล้วเพียงแต่มีงานปฏิรูปเพิ่มเข้ามาด้วย ซึ่งก็คงต้องรอฟังมติสุดท้ายก่อนนะครับ ในปัจจุบันนั้นยังไม่ใช่ข้อสรุปเป็นการเสนอข้อหารือแนวทางเท่านั้นนะขณะนี้เรามีการโต้แย้งกันมากมายนะครับเพราะนั้นต้องรอผลสรุปมาก่อนนะครับอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นทั้งหมดก็ได้เพราะว่าคสช.และครม.ยังไม่ได้พิจารณาเลยนะครับต้องนำมาพิจารณาและสรุปอีกครั้งว่าจะเป็นอย่างไรอะไรที่จะเป็นผลดีผลเสียต่อประเทศชาติได้รับการยอมรับจากสากลหรือไม่ โดยเฉพาะยิ่งการที่จะได้รัฐบาลที่มีประสิทธิภาพมาจากการเลือกตั้งที่โปร่งใส การบริหารราชการแผ่นดินที่มีผลสัมฤทธิ์ขับเคลื่อนประเทศ แก้ปัญหาระยะสั้นระยะกลางระยะยาวและทำให้เกิดผลการปฏิรูปต่อไป ในอนาคตอย่างเป็นรูปธรรมนะครับผมก็ไม่อยากให้มองเรื่องความขัดแย้งหรือเรื่องผิดเรื่องถูกแต่เพียงอย่างเดียวให้มองไปไกลๆมองยาวๆ เราจะต้องก้าวให้พ้นจากกับดักต่างๆซึ่งมีมากมายนะครับในระบอบประชาธิปไตยด้วยแล้วก็ในส่วนของความขัดแย้งข้อกฎหมายต่างๆมีมากมายนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานของคสช.รัฐบาลในช่วงเวลานี้อยากจะเรียนว่าเราทำทุกปัญหานะครับปัญหาเล็กๆก็ทำปัญหาใหญ่ก็ทำเพราะปัญหาเล็กนั้นเป็นบ่อกเกิดของความขัดแย้งแล้วก็ลุกลามไปสู่ปัญหาใหญ่ๆที่มี ความทับซ้อนนะครับอยู่หลายปัญหาด้วยกันที่ผ่านมานั้น อาจจะไม่ได้รับการแก้ไขหรือเตรียมการไว้ล่วงหน้าในรัฐบาลที่ผ่านมา โดยอาจจะมีการประกันความเสี่ยงน้อยน้อยไปหรือขาดการมีภูมิคุ้มกันที่ดีมีมาตรการรองรับที่เหมาะสมอย่างเช่นราคาพืชผลทางการเกษตรอย่างยั่งยืนเราจะทำได้อย่างไรระบบจะแก้ไขอย่างไรนะครับเราจะต้องสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรเองในด้านเทคโนโลยีการรวมกลุ่มการรวมกลุ่มสหกรณ์ขนาดเล็กรวมกลุ่มนาขนาดเล็ก หรือพืชอื่นๆนะครับให้สามารถสร้างความเข้มแข็งด้วยตัวเองได้ด้วยตัวเกษตรกรเอง แล้วก็รัฐเข้าไปดูแลช่วยเหลือ การมีตลาดกลางของเกษตรกรโดยตรงนั้นจำเป็นในขณะนี้จะได้ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางทุกเรื่องทุกผลิตผลนะครับ เกษตรกรจะต้องมีความรู้เรื่องการตลาดด้วยตัวเองด้วยจะได้รู้ราคารู้ความต้องการของตลาดในปัจจุบันว่าต้องการประเภทไหนชนิดไหนจะได้ผลิตมาให้ตรงความต้องการนะครับในการปรับใช้เทคโนโลยีให้เป็นการใช้การเกษตรสมัยใหม่นะครับมีด้านวิชาการเข้าไปด้วยไม่ใช่อาศัยธรรมชาติแต่เพียงอย่างเดียวการใช้ปุ๋ยธรรมชาติที่ไร้สารเคมีผลิตปุ๋ยเองด้วยนะครับปลูกพืชที่มีความต้องการของสังคมของประชาชนในปัจจุบันก็คือการปลูกพืชที่ไร้สารเคมีนะครับวันนี้รัฐบาลก็ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน ของทุกกลุ่มทุกอาชีพนะไม่ว่าจะอาชีพใดนะครับที่มีรายได้น้อยเราก็ส่งเสริมทุกอันนะครับแต่ว่าก็เป็นการยากที่เราจะใช้เวลาเพียงเล็กน้อยในการที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านั้น เราต้องทำอย่างต่อเนื่องร่วมมือกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนและตัวเกษตรกรเองหรือผู้ประกอบการเองก็ต้องเข้าใจนโยบายแล้วก็ร่วมมือกันนะครับไม่ใช่แก้ไขอะไรปรับเปลี่ยนอะไรไปก็ต่อต้านโต้แย้งมีปัญหาไปทุกเรื่องแล้วก็ต้องการแต่เพียงอย่างเดียวคือการต้องการเงินสนับสนุนนะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่รัฐบาลจะหาเงินจำนวนมากเหล่านั้นมาจากไหนทั้งในเรื่องของผลิตผลทางการเกษตรทั้งการสาธารณสุขทั้งการศึกษาทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจชุมชนให้ได้ให้มีความต่อเนื่องเชื่อมโยงจัดทำแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดนะให้เป็นรูปธรรมนะครับการกำหนดเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนและประเทศเพื่อนบ้านตลอดจนไปเชื่อมโยงสู่ประชาคมโลก จะเห็นได้ว่าวันนี้สถานการณ์โลกนั้นเป็นตัวกำหนดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กันการขัดแย้งในภูมิภาคต่างๆนะในอดีตที่ผ่านมานั้นเราอาจจะเตรียมการเหล่านี้ไว้ไม่เพียงพอนะครับเราต้องเสริมสร้างความเข้มแข็งตรงนี้ให้รวดเร็วขึ้น จะได้ทำให้เราไม่อ่อนแอแล้วก็ไม่ต้องพึ่งรัฐแต่เพียงอย่างเดียวนะครับรัฐก็หาเงินไม่ได้นะครับเพราะว่ารายได้การส่งออกสินค้าต่างๆมันก็น้อยลงนะครับได้ได้ราคาต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความแข็งให้ได้นะครับต้องร่วมมือกันผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องร่วมมือกันเข้าใจนโยบายเข้าใจวิธีการทำงานที่มันเป็นระบบนะครับ สำหรับในเรื่องของตลาดเกษตรกรทั้งในเรื่องของอาหารพืชผักปลา หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จำเป็นนะครับเราต้องเป็นต้องเร่งสร้างตลาดเกษตรกร ให้สามารถพบกับผู้บริโภคได้โดยตรงอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในทุกพื้นที่ในทุกจังหวัดนะครับ สำหรับราคาพลังงานนั้นคงต้องใช้เวลาในการปรับแก้ไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับให้เป็นไปตามกลไกของตลาด เพราะหากผลีผลามแก้ไขเพิ่มลดรวดเร็วเกินไป หากสถานการณ์โลกมันเปลี่ยนแปลงไปอีกแล้วจะทำยังไงนะครับจะทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลงกว่าเดิม หากเราไม่มีกองทุนเตรียมสำรองไว้ การลดลงนั้นมันง่ายนะครับแต่ถ้ามันต้องขึ้นราคาขึ้นมาอีกเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ยากเพราะฉะนั้นทุกคนคงทราบดีว่าเงินเหล่านี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ยังใช้ในภารกิจด้านพลังงานแล้วก็ในการเตรียมการอีกหลายอย่างนะครับเมื่อจำเป็นนะครับสำหรับเรื่องการจัดสรรที่ดินทำกินนั้นเราจำเป็นต้องใช้ทั้ง รัฐศาสตร์และนิติศาสตร์เข้ามาจับต้องสงสารคนจนนะครับถ้าเขาไม่ลำบากก็คงไม่บุกรุกหรอกนะเขาคงไม่มีที่ดินทำกินไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ทำยังไงนะครับปัญหาอยู่ที่ว่าเมื่อบุกรุกไปแล้วแล้วก็คนรวยหรือเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตก็มักจะเอาเปรียบนะครับก็ไปซื้อขายกันมาให้เป็น ทำให้มันถูกต้องแล้วไปซื้อขายกันมาแล้วก็บอกให้คนเหล่านั้นก็ต้องไปทำการบุกรุกต่อไปอีกนะครับเราทำให้เราทำให้เราเสียพื้นป่าไปเป็นจำนวนมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราต้องช่วยกันคิดนะครับว่าจะทำอย่างไรต้องต้องหันหน้าเข้าหากันแล้วก็หาวิธีการที่เหมาะสมในช่วงระยะเวลาที่มันมันเป็นปัญหามากๆในขณะนี้นะครับใครที่มีที่ดินเยอะๆวันนี้ก็มีข่าวว่ากลัวภาษีมรดกก็มีการโอนเปลี่ยนมือให้ลูกหลาน นะทุกวันนี้ก็ มีเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับรัฐบาลก็ดูทุกอย่างอยู่แล้วขั้นต่อไปภาษีที่ดินก็ต้องปรับขึ้นอยู่แล้วในอนาคตให้มันทันกับสถานการณ์ในปัจจุบันกับราคาขายในปัจจุบันสำหรับผู้ที่มีที่ดินเยอะและไม่ได้ทำประโยชน์ก็อยากจะมองให้ไปกว้างๆนะครับยาวๆว่ารัฐเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรก็คือรัฐต้องการให้มีการกระจายการถือครองที่ดินนะออกไปอีกนะครับหรือไม่ก็ต้องให้เช่าทำประโยชน์มากกว่าไปเก็บไว้เฉยๆนะครับภาษีที่ดินก็ต้องสูงขึ้นเป็นทวีคูณในระยะต่อไปนะครับภาษีมรดก นั้นก็กำลังให้ดูว่าถ้าโอนไปแล้วแล้วยังไม่ได้ขายต่อไม่มีเงินสดจะทำอย่างไรจะเสียภาษีได้อย่างไร ไม่ใช่ว่าเราต้องการให้ชาวไร่ชาวนาที่รับมรดกแล้วต้องขายเอาเงินมาเสียภาษีถ้าคิดแบบนี้ผมว่า เราคงเป็นรัฐบาลไม่ได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูในทุกมิตินะครับรัฐบาลนี้ก็มองให้ทะลุทุกปัญหาไม่สร้างภาระนะครับแต่ทำอย่างไรจะลดความเหลื่อมล้ำให้ได้นะครับทำอย่างไรมันจะเป็นสัญลักษณ์ให้ได้ว่าเออเราก็มีการดูแลซึ่งกันและกันนะ รายได้ที่ได้กลับมามันก็อยู่ในเป็นรายได้ของรัฐอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้รัฐก็ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากนะในการแก้ปัญหาของเดิมในการจะดำเนินการในเรื่องใหม่ๆเรื่องที่เป็นความต้องการเรื่องที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนต้องใช้เงินอีกเยอะแยะนะครับแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องมีรายได้เพิ่มบ้างนะครับมากน้อยก็แล้วแต่นะไม่อยากให้จะต้องไปหวังแต่จะกู้เงินแต่เพียงอย่างเดียวนะครับในส่วนเรื่องของการกำหนดพื้นที่หรือการทำโซนนิ่งนั้น ก็ต้องสอดคล้องกับการบริหารจัดการที่ดินการจัดหาแหล่งน้ำนะครับหาพันธุ์พืชที่เหมาะสมกับพื้นที่กับอากาศมันอาจจะปลูกได้ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือเช่นกันต้องมีการนำร่องจากประชาชนที่มีส่วนร่วม เข้าใจนะครับและส่วนราชการที่มีความพร้อม รัฐต้องดำเนินการเชิงรุกนะครับถ้าเราเร่งประกาศไปแล้วก็บังคับกันคงเป็นปัญหาอีกต่อไปนะครับก็คงใช้ตามความสมัครใจคือมีน้ำมันก็ปลูกพืชใช้น้ำได้มากมีน้ำน้อยก็ปลูกพืชใช้น้ำน้อยหรือเปลี่ยนพฤติกรรมไปเป็นอย่างอื่นนะครับอันนี้ผมคิดว่าคงต้องใช้เวลาในการแก้ไขอีกนานพอสมควรนะครับเรามีความละเอียดอ่อนในการคิดในการที่จะทำแผนงานโครงการให้มันมีความต่อเนื่องสอดคล้องกันนะครับ ในส่วนของการบริหารราชการของรัฐบาลและข้าราชการวันนี้กำลังเป็นไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้ก็มีการบูรณาการทั้งแผนงานโครงการงบประมาณ มีนโยบายในการขับเคลื่อน มีการปฏิบัติทั้งในระดับบนและระดับพื้นที่นะครับมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบความโปร่งใสโดยรัฐบาลและคสช.อีกทางหนึ่งด้วยรวมทั้งจะมีการจัดชุดลงไปตรวจสอบโครงการในทุกพื้นที่ในระยะต่อไปนะครับเมื่อมีการก่อสร้างมีการประมูล ไปแล้วนะครับให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง รวมทั้งขณะนี้รัฐบาลก็กำลังตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนเช่นเขตเศรษฐกิจพิเศษ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ทางรถไฟการโซนนิ่งพื้นที่การเกษตรการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินทั้งนี้เพื่อให้เกิดผลงานที่เป็นรูปธรรมโดยเร็วนะครับ สำหรับปัญหาเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐนั้นต้องเข้าใจว่างบประมาณรัฐนั้นไม่ได้ใช้ง่ายนักนะครับขนาดมีระเบียบมีข้อบังคับมากมายก็ยังมีการทุจริตมีมีความไม่โปร่งใสเป็นที่สงสัยต้องมีการตรวจสอบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อรัฐอนุมัติไปแล้วในนโยบายหลายเรื่องนะครับ การเบิกจ่ายนั้นมันจำเป็นต้องมีการตรวจสอบแผนงานโครงการก่อนว่ามีความพร้อมหรือไม่อย่างไรการเบิกจ่ายก็มีขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนนะครับมากมายอันนี้เป็นระเบียบเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับขณะนี้กำลังปรับแก้ว่าจะทำอย่างไรจะเกิดความสะดวกรวดเร็วขึ้นทำให้เสร็จในพื้นที่ได้ไหมส่วนกลางอาจจะต้องลงไปทำงบประมาณในพื้นที่เองด้วยนะครับกับหน่วยงานท้องถิ่นแล้วก็เสนอขึ้นมาเพื่อเข้าครม.ขออนุมัติได้หรือไม่นะครับขณะนี้กำลังเร่งรัดในเรื่องนี้อยู่เรื่องข้อมูลพื้นฐาน มันก็ต้องแก้ไขนะครับข้อมูลเกี่ยวกับประชาชนเกี่ยวกับความยากจนเกี่ยวกับความจำเป็นขั้นพื้นฐานเหล่านี้มันไม่ทันสมัยทั้งสิ้นนะครับเราต้องลงไปแก้ไขทุกเรื่องไปนะครับในขณะนี้เราต้องแก้ทั้งกฎหมายแก้ระเบียบนะครับบางอย่างนั้นหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะจ่ายเงินทำไมมันช้านะก็ก็มันมันมีข้อมูลไม่สมบูรณ์ไงล่ะครับที่ผ่านมามันไม่สมบูรณ์พอจะใช้วันนี้มันใช้ไม่ได้ก็ต้องไปตรวจสอบมันก็ทำให้เกิดความล่าช้าประชาชนก็เดือดร้อนนะครับผมคิดว่าวันหน้าจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมต้องแก้ไขในเรื่องของศูนย์ข้อมูลต่างๆนี้ให้ให้เรียบร้อยทันสมัยนะครับแล้วก็ถูกต้องประชาชนก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่เจ้าของนาเจ้าของสวนก็ต้องยอมรับในการบริการตามกฎหมายตามกฎระเบียบนะครับ ว่าใครให้เขาเช่าหรือเป็นเจ้าของเองอะไรเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่องที่มันทำให้เกิดการทุจริตได้ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือเพราะฉะนั้นในส่วนของท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเหล่านี้จะต้องเป็นผู้ที่สามารถรับรองได้นะครับความถูกต้องถ้าหากว่ามีการตรวจสอบแล้วมันไม่ชัดเจนมันก็ต้องเอ่อถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกนะครับก็ ไม่อยากให้เดือดร้อนนะครับก็เตือนกันไว้ก่อนแล้วกันนะครับไม่อยากให้เป็นปัญหาทางกฎหมายระยะต่อไปนะครับต้องแก้ไขหลายๆเรื่อง เรื่องเหล่านี้วันหน้าผมก็จะมีโอกาส มาเล่าให้ฟังอีกนะครับหลายเรื่องที่ทำไปแล้วถ้าดูจากสรุปการทำงานในห้วงสามเดือนที่ผ่านมาของรัฐบาลหรือสี่เดือนของคสช.นะก็จะเห็นว่ามีการสรุปมาเป็นเล่มๆหนาปึกเลยนะครับหนาหลายหน้าแล้วก็ทุกอันนะมันทำด้วย ลักษณะการบูรณาการทั้งสิ้นจะเห็นได้ว่ามันมีทั้งกฎหมายมีทั้งระเบียบมีทั้งวิธีการบริหารจัดการมีทั้งการตรวจสอบอะไรต่างๆซึ่งบางอย่างนั้นผลมันออกมายังไม่เป็นรูปธรรมหรอกนะครับแต่วันหน้ามันน่าจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าที่ทำนะมันทำใหม่วิธีการใหม่เกือบทั้งหมดนะครับไม่ได้ทำใน แนวทางอันเดิมทุกอย่างมันทำให้ เพื่อจะระมัดระวังการรั่วไหลแล้วก็ทำให้เกิดภาพในการ ผลผลิตนะครับให้เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรมแล้วก็เป็นที่ที่พึงพอใจของประชาชนโดยในภาพรวมนะครับขณะนี้ผมแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยตลอดจนข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามอยู่นะครับเพื่อจะทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องผมบอกแล้วว่าเราต้องมาช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์นะเพราะฉะนั้นนอกจากพวกเราแล้วก็ยังเป็นพวกท่านด้วยนะทั้งพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอาชีพทุกอาชีพนะครับก็ต้องรู้ว่าเรากำลังร่วมมือทำอะไรกันอยู่ก็คือการปฏิรูปประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการปฏิรูปนั้นทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพรายได้กฎหมายหรือวิธีการปฏิบัติงานทั้งหมดเราต้องร่วมมือกันถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำข้างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแก้ไขได้ให้ให้มันเข้มแข็งในระยะยาวนะครับเราควรจะต้องพิจารณาแล้วล่ะว่าเราจะทำตัวกันอย่างไรนะครับจะเชื่อฟังกันอย่างไร สื่อก็ต้องช่วยกันนะอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆที่เราพยายามทำอยู่ก็กรุณาทำความเข้าใจด้วยสร้างความเข้าใจนะครับถ้าหากว่าทุกเรื่องที่เราคิดทำใหม่ออกมาแล้วแล้วก็มาจับ เป็นผิดทั้งหมด มันก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งมันก็ไม่เกิดความร่วมมือนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันดูแล้วมันมันน่าจะต้องดีกว่าเดิมนะก็ขอความร่วมมือหน่อยแล้วกันสื่อช่วยสร้างความเข้าใจด้วยนะครับอย่าคิดแต่เพียงว่าเอออันนี้อันนี้อันนี้ไม่ดีถ้าดีแล้วก็ไม่พูดถึงกันนะครับแล้วก็จะแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยความรวดเร็วผมว่ามันมันก็จะกลับไปที่เก่าเหมือนเดิมนะครับเสียเวลาเปล่าเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาช่วยกันนะครับทั้งรัฐทั้งเอกชนภาคประชาสังคม นะแล้วก็ในส่วนของสิทธิมนุษยชนในส่วนของสื่อในส่วนของต่างๆช่วยกันสร้างบรรยากาศให้คนไทยมีความสุขบ้างเถอะครับนะวันนี้เรามีความขัดแย้งกันมานานพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้เราก็กำลังเร่งแก้ปัญหาทุกมิติอยู่ให้ทันกับเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเรื่องรถไฟเรื่องรถไฟฟ้าเรื่องพลังงานเรื่องการลงทุนจากต่างประเทศ บี โอ ไอ เรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษเรื่องการหาตลาดเพิ่มจากต่างประเทศนะเรื่องเศรษฐกิจในภาพรวมเรื่องการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ประมงแรงงานการศึกษาเศรษฐกิจชุมชนทุกอย่างมันมีความต่อเนื่องเชื่อมโยงไปหมดนะครับเราต้องมองภาพใหญ่ด้วยแล้วก็ถอยหลังมาที่ว่าภาพเล็กเป็นอย่างไรชุมชนเป็นอย่างไรประชาชนประกอบการเป็นอย่างไรถ้าเรามองสองทางย้อนกลับไปมาเนี่ยมันจะเห็นวิธีการว่าเราจะทำยังไงแต่การที่จะนำทั้งสองอย่างนั้นไปเชื่อมโยงกันได้นั้นมันต้องอาศัยเวลานะครับที่ผ่านมานั้นมันอาจจะน้อยเกินไปมันอาจจะไม่ได้ทุ่มเทกันแต่วันนี้เราทุ่มเททุกอันมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่ง่ายนักนะครับอันนี้ไม่ใช่ข้อแก้ตัวเพียงแต่ว่าทุกคนต้องเข้าใจถ้าทำงานในภาพใหญ่หรือการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะครับทั้งข้อกฎหมายทั้งวิธีการทั้งเจ้าหน้าที่ประสิทธิภาพหน่วยงานต่างๆเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเรามา โจมตีกันเป็นเรื่องๆเอาเรื่องเล็กๆมาโจมตีมันทำให้ภาพใหญ่เสียหายวันนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งหมดนะมันก็เดินหน้าไม่ได้เหมือนเดิมเพราะมันต้องเริ่มจากเล็กไปใหญ่ทั้งสิ้นมันต้องแก้จากเล็กๆขึ้นไปนะครับอันไหนแก้ได้เร็วมันก็ไปสู่ตรงกลางไปสู่ตรงปลายได้โดยเร็วมันถึงจะเกิดความยั่งยืนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเร่งกันในเรื่องของการปูพื้นฐานในเรื่องของการคิดการทำความร่วมมือการบูรณาการประสานงาน เพราะฉะนั้นผมได้กำหนดวิสัยทัศน์ห้าปีของประเทศไทยไว้แล้วนะครับสองห้าห้าแปดนะครับถึงสองห้าหกสอง ห้าปีนะครับที่เราถึงจะเดินอย่างที่ผมพูดไว้ได้ทั้งหมดนะนะปีเดียวมันเดินไม่ได้หรอกครับปีเดียวผมก็วางพื้นฐานไว้ให้ท่านอีกสี่ปีท่านก็ไปเดินของท่านต่อไปให้ได้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้คือการคาดหวังหรือความหวังของพวกเราว่าห้าปีข้างหน้าเราจะเป็นอย่างไรนะครับประชาชนคนไทยต้องต้องพยายามคิดแบบแบบนี้นะครับถ้าเราไม่คิดแบบนี้เราก็ไม่มีอนาคตนะนะเราต้องมองอนาคตของเราห้าปีข้างหน้าเราจะเป็นอย่างไรนะครับเราจะต้องเป็นประเทศที่มีความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราต้องช่วยกันทำให้ได้นะครับช่วยกันไม่ใช่ทำลายกันนะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามฝ่ายการเมืองคู่ขัดแย้งอะไรก็แล้วแต่นะต้องช่วยกันประเทศเป็นของพวกเราทุกคนนะครับท่านจะเห็นต่างกันแต่ท่านทำลายกันไม่ได้นะครับเพราะเท่ากับทำลายประเทศไทยทำลายคนไทยทำลายลูกหลานของท่านเองนะครับทางการเมืองท่านก็ว่ากันไปแต่ในทางการปฏิบัติวันนี้เราเข้ามามาดำเนินการให้ท่านอยู่แล้วเพื่อจะเตรียมการเข้าไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนนะครับ
สอนหนูเรื่องประเพณี
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน